สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย และทุกท่านที่รักสุขภาพทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขใจวัยเก๋า ช่องที่ตั้งใจเป็นเพื่อนเคียงข้าง และให้กำลังใจผู้สูงอายุทุกท่านด้วยหัวใจจริงๆ นะคะ วันนี้เรามาพบกันกับเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ ค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าเราเดินเข้าไปในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง แล้วเห็นคุณยายท่านหนึ่ง เดินหลังตรง ยิ้มสดใส หิ้วถุงผักแบบไม่หนักเลย ท่าทางเหมือนคนอายุ 70 ต้นๆ แต่พอเราทักถาม คุณยายบอกว่า ฉัน 102 ปีแล้วจ้ะ ฟังแล้วหัวใจพองเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเรื่องราวของคุณยายชาวญี่ปุ่น ที่มีอายุถึง 102 ปี แต่ร่างกายกลับสดใส แข็งแรง และมีพลังเกินกว่าอายุจริงไปมาก เราจะมาดูกันอย่างละเอียดว่า คุณยายทำอย่างไรถึงยังฟิตได้ขนาดนี้ ทั้งเรื่องการออกกำลังกายที่เหมาะกับวัย และหลักการกินอาหารง่ายๆ แต่ได้ผลสุดๆ ที่ทุกท่านสามารถนำไปทำตามได้เลย พร้อมแล้วไปเติมพลังใจและพลังชีวิตไปพร้อมกันนะคะ เรื่องราวของเราวันนี้เป็นของคุณยายซาโต้มิยาโกะ คุณยายที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมภูเขาในญี่ปุ่นค่ะ บ้านของคุณยายสร้างด้วยไม้เก่าๆ แบบญี่ปุ่นดั้งเดิม ลมพัดเข้ามาเบาๆ ได้กลิ่นดิน กลิ่นใบไม้ และกลิ่นอาหารหอมๆ จากครัวของคุณยายเสมอ แม้อายุ 102 ปี แต่คุณยายยังลุกขึ้นมาจากฟูกนอนได้เอง เดินหลังตรง พูดคุยชัดเจน และยังดูสดใสเหมือนคนอายุเพียง 70 ปีเท่านั้นเองค่ะ กิจวัตรของคุณยายเริ่มตั้งแต่ตี 5 เสียงไก่ขันยังไม่ทันจบ คุณยายก็ลืมตาแล้วค่ะ คุณยายบอกว่า ลุกให้เร็ว แต่ลุกให้เบา จะได้เริ่มวันใหม่อย่างสดชื่น คุณยายยืดเส้นยืดสายเบาๆ อยู่บนฟูกประมาณ 5 นาที ค่อยๆ หมุนข้อมือ ข้อนิ้ว หมุนหัวไหล่ และยืดหลังให้ตรง นี่เป็นวิธีที่คุณยายเรียกว่า เตือนพร้อมร่างกาย ไม่บังคับร่างกาย นิสัยข้อแรกของคุณยาย เคลื่อนไหวตลอดแต่ไม่ฝืน หลังจากยืดเส้นเสร็จ คุณยายจะเดินออกไปที่สวนหลังบ้านค่ะ สวนนี้มีทางเดินเป็นดินลูกรังนุ่มๆ สองข้างเต็มไปด้วยผักและดอกไม้ คุณยายใช้เวลาเดินช้าๆ ประมาณ 15-20 นาที ไม่เร็วเกินไป ไม่เหนื่อยเกินไป คุณยายบอกว่าเดินแบบที่ยังพูดคุยได้โดยไม่หอบคือเดินที่ดี หลังเดินเสร็จ คุณยายจะรดน้ำผักในสวน ถ้าฟังดูแค่นี้อาจเหมือนงานเบาๆ แต่จริงๆ แล้วการก้มๆ เงยๆ การยกถังน้ำเล็กๆ การเดินไปตามแปลงผัก ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบเนิบๆ ที่เหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุเลยค่ะ คุณยายไม่ได้ออกกำลังกายหนัก ไม่ได้วิ่ง ไม่ได้ยกเวท แต่คุณยายขยับทุกวัน นี่คือหัวใจสำคัญค่ะ เติมพลังด้วยอาหารเช้าแบบง่ายแต่ดีต่อสุขภาพ อาหารเช้าของคุณยายเรียบง่ายมาก ประกอบด้วยข้าวกล้องเล็กน้อย ซุปมิโซะใส่ผัก เต้าหู้ และผักดองโฮมเมดจานเล็กๆ คุณยายบอกว่ากินให้อิ่มแบบสบายท้อง ไม่ใช่อิ่มแบบแน่นอก คุณยายแทบไม่กินของทอด ไม่กินน้ำหวาน และกินเนื้อสัตว์ปริมาณพอดีไม่มากเกินไป คุณยายชอบกินผักมาก เฉพาะผักในมื้อเช้าก็เกือบครึ่งจานแล้วค่ะ ช่วงสายการออกกำลังกายเล็กๆ ที่ช่วยให้ฟิตเหมือนคนอายุ 70 ปี หลังทานเช้า คุณยายจะทำชินไทโซะซึ่งเป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆของคนญี่ปุ่น ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที เป็นการแตะมือเหนือศีรษะ ยืดหลัง หมุนเอว และหายใจยาวๆ คุณยายย้ำว่าการหายใจลึกๆ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี และทำให้หัวใจทำงานเป็นจังหวะสบายๆ ทุกครั้งที่ยืดหลัง คุณยายจะยิ้ม เหมือนกับว่าคุณยายรู้ดีว่าการยิ้มคือวิตามินของชีวิต อาหารกลางวัน ครึ่งหนึ่งคือผักสำคัญมากค่ะ คุณยายกินอาหารเหมือนเดิมทุกวันแต่ไม่จำเจ เพราะคุณยายสลับผักตามฤดูกาล มื้อกลางวันของคุณยายประกอบด้วย ปลาเล็กๆย่างหรืออบ ผักต้ม ผักนึ่ง ผักสดอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้าวไม่เยอะ และผลไม้ 2-3 ชิ้น เช่นแอปเปิลหรือส้ม คุณยายบอกว่าอาหารธรรมชาติทำให้ร่างกายอยู่กับเราได้นาน ช่วงบ่ายเดินรอบหมู่บ้านเป็นประจำ นี่คือสิ่งที่คุณยายยังแข็งแรงมากๆ คุณยายจะเดินรอบหมู่บ้านประมาณ 30 นาที เดินเรื่อยๆ ไม่รีบร้อน บ้านคุณยายอยู่ใกล้เนินเขาเล็กๆ ระหว่างเดินคุณยายจะหยุดชมวิว หยุดทักเพื่อนบ้าน หยุดฟังนก คุณยายไม่ได้ออกกำลังกายเพื่อให้เหนื่อย แต่ทำเพราะการเคลื่อนไหวคือชีวิต ช่วงเย็นทำสิ่งที่รักเติมพลังใจทุกวัน ตอนเย็นคุณยายจะนั่งเย็บผ้าหรือจัดดอกไม้ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้สมองยังทำงาน ช่วยเรื่องความจำ และช่วยให้หัวใจสงบ คุณยายพูดว่าถ้าหัวใจเราสบาย ร่างกายก็ตามมาสบายเอง ก่อนนอน1ชั่วโมง พิธีการผ่อนคลาย ก่อนนอนคุณยายจะดื่มชาอุ่นๆ นวดขาเบาๆ และยืดเส้นประมาณ 5 นาที คุณยายเข้านอนช่วง2ทุ่มเป็นประจำ เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่คุณยายอายุ 102 ปี แต่ยังดูสดใสเหมือนอายุเพียง 70 ปีเท่านั้นเองค่ะ คุณยายไม่เคยกลัวความแก่ เพราะคุณยายดูแลสุขภาพด้วยความอ่อนโยน และดูแลหัวใจด้วยความสุข เรื่องของคุณยายสาโต้ทำให้เรารู้ว่า การมีสุขภาพดีไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราอายุเท่าไหร่ แต่เกี่ยวกับว่าเราเลือกใช้ชีวิตแบบไหน หลายคนอาจคิดว่าอายุมากแล้วเริ่มต้นอะไรไม่ได้ แต่ความจริงคือไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มดูแลตัวเองค่ะ ร่างกายของเรายังตอบสนองเสมอ แม้จะอายุ 60 70 หรือ 80 ปีขึ้นไป เพียงเราเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ เช่น เดินวันละ 10-15 นาที ยืดเส้นเบาๆ ตอนเช้า กินผักเพิ่มอีกหนึ่งช้อน ลดของทอดลงนิดหนึ่ง ทุกก้าวเล็กๆ รวมกันตลอดหลายวัน หลายปี ก็กลายเป็นพลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมกำลังรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าแก่แล้วทำไม่ได้แล้ว ขอให้เชื่อเสียงหนึ่งในหัวใจของตัวเองนะคะว่า เรายังไปต่อได้แค่ค่อยๆไป แม้วันนี้จะรู้สึกอ่อนแรง แต่แค่ลุกขึ้น ยืดหลังเบาๆ นั่นก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมแล้วค่ะ คุณยายซาโต้บอกว่า ตัวเราในวันนี้เป็นผลมาจากสิ่งที่เราทำเมื่อวาน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราเริ่มดูแลตัวเอง พรุ่งนี้เราก็จะดีขึ้นกว่าวันนี้แน่นอนค่ะ หัวใจเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าใจยังสู้ ร่างกายก็จะค่อยๆเดินตามไปค่ะ ก่อนจบคลิปวันนี้เรามาสรุปกันนะคะว่า ถ้าอยากฟิตสดใสและดูเด็กกว่าวัยแบบคุณยาย 102 ปี เราควรเริ่มที่ไหนบ้าง 1. ออกกำลังกายแบบเบาแต่สม่ำเสมอ เดิน 15-30 นาทีต่อวัน ยืดเส้น 5-10 นาทีตอนเช้าและก่อนนอน เลือกแบบที่ไม่ฝืนไม่เหนื่อยเกินไป 2. กินอาหารธรรมชาติ เพิ่มผักในทุกมื้ออาหาร ลดของทอด ของหวาน น้ำหวาน รดน้ำอัดลม เน้นปลา เต้าหู้ และโปรตีนย่อยง่าย กินพอดีไม่อิ่มแน่นจนหายใจลำบาก 3. ทำกิจกรรมที่ช่วยให้ใจสบาย งานอดิเรกเล็กๆ เช่น เย็บผ้า ดูแลต้นไม้ พูดคุยกับคนที่รัก ฟังเพลงเบาๆ 4. นอนหลับให้เป็นเวลา เข้านอนเร็วพอ งดมือถือก่อนนอน ผ่อนคลายร่างกายก่อนนอน ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ยากและไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิป หวังว่าเรื่องราวของคุณยายซาโต้จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเห็นว่าเราทุกคนสามารถมีสุขภาพดีขึ้นได้ ไม่ว่าตอนนี้จะอายุเท่าไหร่ก็ตามค่ะ ถ้าวันนี้ได้แรงบันดาลใจแม้เพียงเล็กน้อย ขอแค่เริ่มหนึ่งก้าว ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกดดันตัวเอง แค่ทำให้ได้ทุกวัน แล้วชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องสุขใจวัยเก๋า เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ เรื่องสุขภาพใจ สุขภาพกาย รวมถึงแรงบันดาลใจสำหรับวัยเก๋าแบบอบอุ่นหัวใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่สดใส แข็งแรง และเต็มไปด้วยพลังนะคะ